ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูมาชมนะครับ เจ้าเดือยหักนะครับ ตัวนี้เป็น ชุดพี่ของพันแสงนะครับคอกพี่ของเจ้าพันแสงนะครับ เป็นพ่อเดียวกันแต่ว่าต่างแม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไก่แข้งดีแข้งลึกนะครับผม พิเศษนะครับผม ตัวนี้ก็มีสถิติการชนนะครับสี่ไฟเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไก่หัวจะไวกว่าพันแสงนะครับ เหลี่ยมดีกว่าพันแสง แต่ว่าแข้งก็สูสีกับพันแสงนะครับ นะครับ ตัวนี้ข้อเด่นๆของเขาเป็นไก่ถ้าดึงคางได้มีหักมีชักตลอดนะครับ เป็นไก่แข้งลึกมากเลยนะครับ ชนที่ผ่านมาก็มีแต่ชนตัว ตัวโตตัวสูงกว่าเขานะครับ แต่ว่าเขาเตะแข้งดีก็ เตะอยู่ทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็ซุ้มใหญ่ก็ออกหาชนแพงนะครับ ผมก็ ก็หลุดก่อนครับ ก็ได้เอามาทำ เป็นพ่อพันธุ์ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับ ตัวนี้จะทำตัวนี้ยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าพันแสงก็จะไม่ได้ทำเยอะแล้วนะครับ พันแสงก็ทำอีกประมาณ ไม่กี่แม่ก็พักแล้วนะครับ เพราะว่าพักแล้วพันแสงนะครับ เริ่มเลี้ยงเริ่มออกกำลังแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นขนเก่าเขาอยู่นะครับ ขนยังไม่ถ่ายไม่หมดนะครับ ไก่จับสวยมากนะครับ ไก่จับสวยนะครับ ฐานดีนะครับ เตะนี่เป็นไก่เบอร์แข้งตีแรงนะครับพวกนี้ครับ ตีแรงตีเป็นชุดนะครับ ไก่พวกนี้นะครับ ห่างๆก็มีแข้งหน้าโยนนะครับ หยิบหน้าหงอนได้หน้าคางได้นะครับ ตัวนี้พิเศษก็คือเป็น ถ้าได้หน้าคางนี่ ตีเจ็บมากๆเลยนะครับ ตี ให้หักให้ชักทุกแข้งเลยถ้าได้คางนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูแม่ที่ผมใส่เขาไว้นะครับ ชุดนี้นะครับ เดือยหักนะครับ ผสมกับแม่ จะมีแม่เทาบิ๊กกัปนะครับเทาแม่เทาบิ๊กกัปก็จะเป็นสายเลือด เจ้าบิ๊กกัปนะครับ แม่เทาบิ๊กกัปผมเห็นเตะก็เป็นไก่แข้งดีมากๆนะครับ เป็นไก่ พม่าง่อนเบอร์แข้งนะครับนะครับ ผมก็จะเอาใส่ทีละสองแม่นะครับ นี่ขึ้นฟักไข่แล้วครับ นี่แม่เทาบิ๊กกัปนะครับ แม่เทาบิ๊กกัปนี่ก็เขาจะไข่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าอย่างก็ประมาณเกือบสิบเกือบสิบฟองนะครับ ถ้าแม่เทาบิ๊กกัปนะครับผม ประมาณสิบฟองนี่แหละครับ สอง สี่หกแปดเก้าเก้าฟองเดี๋ยวเก้าฟองนะครับเทาบิ๊กกัป แม่เทาบิ๊กกัปนะครับ แล้วก็แม่แจ้เทพลีลานะครับ นี่แม่พันธุ์หลักของผมนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ไก่ที่ผ่านการให้ลูกดีมากๆนะครับ คอกแรกก็เป็นเจ้าแจ้ไอวายนะครับค่าตัว สิบกำปั้นนะครับไม่ขายนะครับอยู่มุกดาหารนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ มาดูทางนี้นะครับผม อาหารก็จะกินประมาณนี้ครับกินเป็นใส่กระมังให้กินเลยครับ ไก่บ้านผม แม่เจ้ แม่เจ้ หน้าสวยมากเลยครับ คอกที่สองเช็คแล้วก็ผ่านนะคอกสองแล้วคอกที่สามก็ แบ่งให้เฮียไปก็เฮียเช็คก็ผ่านนะครับสองสี่หกแปด แปดฟองนะครับ ที่จริงชุดนี้ก็เขาจะไข่ทิ้งอยู่ในบ้าน แม่ละสองสามฟองกันนะครับเพราะว่า ผมได้ย้ายเข้ามานะครับ ย้ายมาไว้คอกใหญ่เพราะว่า ทับอยู่ในคอกเล็กมันไก่เกิดอาการเครียดและเขาไข่ไข่หยุดๆนะครับแล้วก็ ถ้าได้ปล่อยล็อกกว้างๆจะดีมากครับ ชุดนี้ได้เท่านี้ก็ถือว่าดีดีแล้วครับผม เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกติดตามด้วยนะครับอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ส่งเชื้อนะครับส่งเชื้อได้นะครับ ผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพ่อนี้ทำยาวๆนะครับตั้งใจทำนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นถึงเป็นฤดูการ ผสมไก่นะครับผมนะครับ แล้วก็ผมแบ่งโปรโมชั่นพิเศษนะเป็นชุดแรกๆผมแบ่งราคาพิเศษเลยนะครับ ไก่เล็กสองเดือนตัวละสิบใบแดงนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม แม่งอนแจ้ ชุดนี้ก็จะแบ่ง แบ่งอยู่ครับชุดนี้ก็แบ่งครับผมแต่ว่าชุดต่อไปจากนี้ก็แม่งอนแจ้นี่จะไม่ได้แบ่งราคานี้แล้วครับ แม่งอนแจ้แม่เท้าบิ๊กกัปนะครับแต่ว่าชุดที่ทำอยู่นี่จะแบ่งได้อยู่ นะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามหรือว่าจองได้นะครับ นี่ก็มีเพื่อนจองเข้ามาแล้วนะครับก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ โอเคครับขอบคุณครับผมยังไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม